กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวอัปเดตสปอยข้อมูลล่าสุดของ patch note ในซีซั่นหน้าซีซั่นที่สี่ อ่าก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าสำหรับภายในซีซั่นหน้าเนี่ยปืนหลักๆที่เป็น meta ในซีซั่นสามนี้เนี่ยก็จะมีโดน nerf ไปค่อนข้างที่จะหลายกระบอก แล้วก็จะมีปืน meta ที่ดูแล้วโอกาสเป็นมามืดมาใหม่เนี่ยหลายกระบอกด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูดีกว่าว่าใน patch หน้ามันจะมีปืนกระบอกไหนบ้างครับผมที่ได้ buff มาหรือว่าจะโดน nerf กันก็มาดูกันเลย มาเริ่มกันกับปืนกระบอกแรกเลยกับปืน Type สิบเก้า อ่าโดยสำหรับภายใน patch หน้าผม Type สิบเก้า จะได้มีการ buff ในเรื่องของการลดอัตราการกระจายตัวของลูกกระสุนลงครับผม อันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยเพราะตัวปืนเนี่ยแอบยิงระยะไกลเนี่ย ให้ความรู้สึกว่ากระสุนมันแอบบานไปหน่อยนะเออพอลดการบานลงมาเนี่ยก็ทำให้ตัวปืนนี้สามารถแสดงประสิทธิภาพได้ดีขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยผมเพราะว่า patch หน้ามีโอกาสที่จะเป็นหนึ่งใน meta ค่อนข้างสูงเลยเพราะตัวปืนเนี่ยมันดีหมดแล้ว ขาดอย่างเดียวผมคือยิงไกลมันยิงยากไปนิดนึงนะอ่ะก็จะลดในส่วนของข้อด้อยตรงนี้ลง กระบอกถัดมาผมกับหนึ่งในปืน meta หลักใน patch นี้เลยของสาย เอ อาร์ กับปืนกาอู ห้าจุดห้าหก สำหรับกาอูมิสติกเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วผมว่าโคตรโกงโคตรอันตรายผมเป็นหนึ่งในสาม top tier meta ที่อยู่มาตั้งแต่ตัวปืนอัปเดต buff เข้ามาโดยเฉพาะมิสติกเข้า skin นะผม ตอนนี้อ่าหลังจากที่อยู่มานานก็โดน nerf ลงมาเล็กน้อยผมก็คือจะปรับในเรื่องของอ่า movement speed อ่า เดสของตัวปืนลงมานิดนึงครับผม ความไวอะไรพวกนี้จาก สามจุดหนึ่งหก เป็น สามจุดศูนย์เจ็ด ส่งผลเยอะไหมก็แอบมีผลบ้างในการต่อสู้ในระยะประชิดเวลาเจอกับพวก เอส เอ็ม จี ครับผมก็จะสู้ยากขึ้นนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะกลางกึ่งระยะไกลเนี่ยก็ยังคงเท่าเดิมนะไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมมากเท่าไหร่ผมก็ถือว่าเป็นการแอบ nerf ไกลๆนะหลังจากที่นักแข่งครับผมใช้กันค่อนข้างเยอะแล้วก็นิยมมากทั้งเซิร์ฟเอเชีย Garena Global ครับผม และก็บอกท่านมากับหนึ่งในปืนลูกรักของใครหลายๆคนใน patch ที่แล้วผมสองซีซั่นสามกับตัวปืนที่ได้ของแต่งมาใหม่ปุ๊บเนี่ยกลายเป็นปืนที่เกลื่อนเลยโดยเฉพาะใน Public ครับผม ก็คือ Man o War อ่าเล่นกันเยอะใช่ไหมของมันดีครับผมใช่แล้วกระสุนสองนัดตายถูกระยะนี่คือเป็นอะไรที่แบบเวอร์มาก โอ พี จนเกินไปผมเพราะฉะนั้น patch หน้าตามระเบียบว่าผมใช้กันเยอะและเก่งขนาดนี้ก็ nerf ลงมานิดนึง ก็จะมีการ nerf ในส่วนของ damage ของตัวกระสุนเทอร์ไมต์ผมหรือก็คือกระสุนไฟหรือระเบิดไฟ ให้มันลดในส่วนของการแสดงผลลงมา แต่อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ามันจะลดขนาดไหนนะ ไม่รู้ว่ามันจะลดแค่รัศมีของตัว damage หรือว่าลดในส่วนของตัว damage ที่เป็นไฟกระจาย radiant นะผมต้องไปดูอีกทีก็จะลดจาก ศูนย์จุดหกห้า เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า ซึ่งจะส่งผลมากขนาดไหน อันนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะสามารถยิงสองนัดตายได้เหมือนเดิมหรือเปล่า หรืออาจจะต้องเพิ่มเป็นสามนัด หรือแค่ลดรัศมีที่มันเป็น damage ของการกระจายของตัวไฟของตัวกระสุน อันนี้ไม่ชัวร์เดี๋ยวต้องรอตัว patch อัปเดตตัวเต็มแล้วก็ไปทดสอบอีกทีหนึ่งนะ แต่ที่แน่ก็คือมันน่าจะลดความเก่งลงมาระดับหนึ่งเลย กระบอกถัดมากับปืนสาย แอล เอ็ม จี กันบ้าง ตัว เอส สามสิบหก อ่าหนึ่งในปืน แอล เอ็ม จี Meta ยุคบุกเบิกครับผมที่ไม่มีใครจับเลยอ่า patch นี้เขาก็เลยจะมีการ buff ขึ้นมานิดนึงผมก็คือ buff ในส่วนของ damage อ่าระยะกลางเพิ่มขึ้นหน่อยจาก ยี่สิบสาม เพิ่มเป็น ยี่สิบสี่ ปรับในส่วนของการทำความเสียหาย lower arm ผมก็คือต่ำกว่าช่วงกลางลำตัวลงมาอ่าจาก หนึ่ง เท่าคูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า ก็โดยรวมครับผมอย่างน้อยๆอ่าก็ buff ขึ้นมาบ้างครับผม แต่ถามว่าได้เล่นหรือเปล่าก็ยังคงไม่น่าเล่นอยู่ดีนะ ปืนถัดมามามาทางฝั่งของสาย เอส เอ็ม จี กันบ้างครับผมกับปืน Cordite โดยสำหรับ Cordite ใน patch นี้เนี่ยก็จะมี buff เพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยผมก็คือลดอัตราการกระตุกเมื่อถูกยิงลงครับผมจาก หนึ่งจุดสอง เป็น ศูนย์จุดแปด แล้วก็เนื่องจากปืน Cordite เป็นปืนที่เน้นยิงระยะกลางระยะไกลอยู่แล้วผมแต่ เอาจริงๆก็ถ้าถ้าเป็นปืนยิงระยะกลางระยะไกลพี่ลิงก็ว่ามันก็ยังคงมีตัวอื่นที่ดูน่าใช้งานมากกว่านะใน patch นี้นะ ถัดมากับปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี หนึ่งในปืน meta จิ๋วสายบุกเบิกยุคแรกเลยผมสำหรับสายบูดันแบบตัวเปรี้ยวจี๊ดอ่าก็บอกว่าหลังจากที่รุ่นน้องกับผมมาใน patch ใหม่ๆ มีกระบอกอื่นๆมาแซงนำมาเยอะถึงเวลาแล้วที่รุ่นพี่ตัวเก่าผมจะได้ buff มาบ้าง ก็จะมีเพิ่ม Headshot ครับผมอ่าจาก หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเป็น หนึ่งจุดสาม เท่านี่คือเยอะมากนะ เพิ่มการยิงลำตัวจาก หนึ่ง เท่าเป็น หนึ่งจุดสอง เท่า แล้วก็ hip fire ผมอ่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ โดยรวมเนี่ยถือว่าโอ้โหดูน่าสนใจนะเออแต่ว่ายังไม่แน่ใจในเรื่องของ damage อยู่ แต่พี่ลิงก็ยังมองว่า เอ เอ็ม ซี เนี่ยถ้าเจอกับเฟเนตเนี่ยยังไงเฟเนตมันก็ ลั่นเร็วกว่าในเรื่องของความรู้สึกเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าโอเคดีขึ้นนะ แต่ว่าเฟเนตก็ยังดีกว่าอยู่ดี กระบอกถัดมาวนมาที่ แอล เอ็ม จี กันอีกครั้งหนึ่งครับผมกับปืน พี เค เอ็ม อ่าต้องบอกว่า patch หน้าเนี่ยมันจะมีปืนอ่าสาย แอล เอ็ม จี ตัวใหม่มาผม แอล เอ็ม จี ตัวเก่าเนี่ยก็เลยได้ buff กันเยอะนิดหนึ่ง ก็จะมีการ buff ผม damage ช่วงแขนนะผมอ่าก็จะมี buff หนึ่งเท่าเป็น หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เท่า เอ ดี เอส นะผม Bullet Speed Time เพิ่มดีขึ้น hip fire ผมกันกระตุกอะไรพวกนี้ดีขึ้นอ่าถือว่าโดยรวมก็เป็นปืนแคมป์ที่ดีขึ้นกว่าเดิม แต่โดยรวมถ้าจะเล่นแคมป์ตอนเนี้ยเอาจริงๆ แอล เอ็ม จี มันยังไม่ดูไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะ ถ้าไปเล่นก็เล่น Man o' War ก็ยังคงดูแบบ damage ค่อนข้างเสถียรกว่านะ ตัดมากันที่ฝั่งของปืนสาย sniper กันบ้างครับผม กับปืน sniper อันดับหนึ่งในตอนนี้ที่นักแข่งเลือกใช้งานมากที่สุดกับ แอล ดับเบิลยู สาม Tundra อ่าโดยสำหรับ แอล ดับเบิลยู สาม นี้ผมหรือสไนเขียวอันนี้ อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่นักแข่งเลือกใช้งานมากที่สุด และก็เป็นปืนที่แอนิเมชันดีที่สุดในเกมอ่าณ patch ล่าสุดในตอนนี้ผมก็ดีกว่าพวก อาร์ ดี แอล คิว สามสิบสาม หรือว่าพวก Locus นะผม แต่เอาจริงถ้าถามว่าใช้งานก็อยู่ที่ความชอบด้วยแหละ เพราะเอาจริงมันแทบจะไม่ต่างกันเลย ต่างกันนิดเดียวเท่านั้นในเรื่องของการใช้งานนะผม ถ้าเกิดว่าฝีมือแบบไม่เข้าถึงจริงๆเนี่ยก็เล่นกระบอกไหนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้งานดีสุดก็ แอล ดับเบิลยู สาม จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุดใน patch นี้นะ ก็จะโดน nerf ไปเล็กน้อยผมเกี่ยวกับความสามารถของการหายใจเล็งรอตัวปืนจากแต่ก่อน หก วิเป้าถึงจะสั่น แต่ตอนเนี้ยเหลือ สองจุดห้า วิ หายไป ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่ากลัวนะ ถือว่า nerf ไปค่อนข้างเยอะเลย แต่จริงๆคนเล่นส่วนใหญ่นะถ้าเป็น pro player เนี่ยปัญหาเรื่องการหายใจพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะเขาก็ใช้ Quick Scope เอาก็ได้ผม อันนี้ก็ถือว่าสำหรับคนทั่วไปเนี่ยอาจจะใช้ลำบากหน่อย แต่สำหรับ pro player เนี่ยก็น่าจะเหมือนเดิมไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงนะ กระบอกถัดมากับน้องจิ๋วตัวใหม่ผม Tec ไนน์ อ่า Tec ไนน์ ที่ปืนมาใหม่ล่าสุดใน patch นี้ผมของ season สามเนี่ยก็มีการ buff เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยใน patch หน้าผมก็คือปรับระยะของตัวปืนการทำความเสียหาย ระยะใกล้จาก สิบ เมตรอ่าเพิ่มเป็น สิบสอง ระยะกลางจาก ยี่สิบ เมตรอ่าเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง แล้วก็ในโหมดของ Battle Royale จะมีการเพิ่มความแม่นยำของตัวปืนขึ้นมาเยอะมากๆเลย อ่าดูทรงก็อย่างที่แบบว่าผมว่า อืม เอส เอ็ม จี ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นพวกปืนสายพริ้วส่วนใหญ่เนี่ย มันก็ยังคงสู้กับพวก Fennec ไม่ค่อยได้อยู่ดีนะอ่าก็เลยมีการ buff เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ปืนถัดมากับปืน Swordfish อ่า patch หน้า Swordfish จะมีการปรับ buff magazine นะผมกับ magazine ที่เป็นตัวอ่าเรียกว่าอะไรเดีย Max Burst ห้านัดก็ได้ผม ให้เพิ่มความเสียหายจาก หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเป็น หนึ่งจุดสาม เท่าโอ้ถือว่าเยอะมากเลยผม อาจจะดูน้อยนะ แต่อย่าลืมว่ามันยิงทีนึงเนี่ยโหห้าลูกเลยผมคือมันเยอะนะเออแต่ว่ามันจะดีถึงขนาดแบบ burst กลับมาเป็น meta เลยหรือเปล่า อันนี้ยังไม่ confirm นะ แต่อย่างน้อยมันก็ยังดูน่าเล่นขึ้นนะ ถัดมาอีกครับผมกับปืน Max สิบ อ่า Max สิบ เนี่ยหลังจากที่ patch ล่าสุด season สาม buff มาแล้ว patch หน้าก็ยังคง buff เพิ่มให้มาอีกครับผมก็คือ buff ปรับเพิ่มระยะตัวปืนจากระยะใกล้ แปด เมตร เพิ่มเป็น เก้า เมตรอ่าระยะกลาง สิบหก เมตร เพิ่มเป็น สิบเจ็ด เมตร ถือว่าดูดีขึ้นแต่ปัญหาก็คือถึงแม้จะปรับเพิ่มระยะมาแล้วก็ตามแต่ โดยรวมก็ damage การยิงที่แรงสุดของมันก็ยังคงสั้นอยู่ดีนะบวกกับปืนมันค่อนข้างส่ายมากครับผมเพราะแรงดีดมันสูงทำให้ยิงระยะกลางระยะไกลจะมีปัญหาอยู่ดี กระบอกถัดมาผมกับหนึ่งในปืนที่ขึ้นชื่อว่าอ่าคนชอบก็ชอบเลยคนเกลียดก็เกลียดเลยผมปืนมะเร็งของเกมนี้ตัว ซี บี อาร์ สี่ ซี บี อาร์ สี่ ผม patch หน้าได้ buff มาแล้วผมหลังจากที่โดน nerf ไปแล้วก็หายจาก meta ไปพักหนึ่งเลย ก็จะมีการ buff เอ ดี เอส Move Speed นะผม buff สามจุดหกเก้า เป็น สามจุดเก้า แล้วก็ลดอัตราการกระตุกเมื่อถูกยิงลงผมจาก หนึ่งจุดหนึ่ง เป็น หนึ่ง เท่า อ่าอย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีผมว่าเราอาจจะได้เห็นเจ้าปืนแมลงนี้เนี่ยกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อาจจะไม่ได้กลับมานิยมมากเท่าไหร่แต่อย่างน้อยเนี่ยปืนมันก็ยังค่อนข้างที่จะเล่นได้ทุก meta อยู่ดีนะ ต่อมากับการปรับในส่วนของอุปกรณ์ไอเทมต่างๆ ภายในตัวเกม ซึ่งก็จะมีการปรับค่อนข้างหลายชิ้นเลยผมอ่าแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ buff ซะมากกว่านะ ก็จะมีชิ้นไหนที่บ้างอ่าที่ได้มีการปรับนะ มาเริ่มกับชิ้นแรกเลยผมกับ Operator Skill ของใหม่ที่เพิ่งมาใน patch นี้ตัว Havoc อ่า Havoc เนี่ย patch หน้าก็จะมีการ buff เล็กน้อยผมก็คือลดแต้มในการเรียกใช้งานของตัวอุปกรณ์ลงทำให้เรียกใช้งานได้บ่อยขึ้น แต่เอาจริงๆเนี่ยพวกทักษะ Operator Skill ถ้าไม่ใช่พวกสายแบบทำ damage ไปเลยเนี่ยคนก็ไม่ค่อยนิยมเอามาใช้อยู่แล้วนะอ่าก็ไม่แปลกว่าทำไมเขาถึงได้มีการ buff ขึ้นมาหน่อยนะ อ่าชิ้นถัดมากับตัว Death Machine นะผมอันนี้ก็อยู่ในเคสเดียวกันเลย คือคนไม่ค่อยหยิบใช้ผมคนไปใช้ตัวอื่นมากกว่า อย่างเช่นตัวอ่า War Machine หรืออ่าธนูระเบิด Sparrow หรือปืนคู่ อันนั้นดีกว่าเยอะเลยผมในเรื่องของการเร่ง damage อันนี้ก็จะเลยจะมีการ buff มาในเรื่องของ Activate แต้มในการเรียกนะ ตัดมาที่ทางฝั่งของ Score Streak ครับผม กับตัว Gunship ก็จะมี buff ขึ้นมาหลังจากที่เป็นของดีแหละเข้าใจครับผมแต่แต้มในการเรียกมันสูงไปหน่อยนะ สองพัน แต้มแทบจะไม่มีคนใช้เลยผมเพราะแต้มมันเยอะเกินไป ก็จะมีการ buff ลดแต้มมาจาก สองพัน เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย โอ้โห ช่วยเยอะเลยนะเอาจริงลดมาสักเหลือสัก หนึ่งพันแปดร้อย ก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าต้องฆ่าประมาณ สิบห้า คน สิบเจ็ด สิบแปด คนโดยไม่ตายเนี่ยมันก็เอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยนะอ่ากว่าจะเรียกได้นะ แถมเรียกได้มาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกไงดีเลือดมันก็ไม่ได้เยอะกว่าวีโทมากเท่าไหร่ ผมโดนสอยแป๊บเดียวก็ล่วงได้เหมือนกัน อ่าชิ้นนั้นมาอ่ากราเดียนนะผมอุปกรณ์แผ่รังสี ก็มีการ buff เพิ่มเลือดมาผมจาก สี่ร้อย เป็น หกร้อยห้าสิบ เพราะว่ามันโดนยิงทำลายง่ายเหลือเกิน ตั้งไปแล้วไม่มีประโยชน์เลย <laughs> buff เลือดมานิดนึงให้ยืนทนนิดนึงครับแต่ในเรื่องการใช้งานโดยรวมเนี่ย มันก็ต้องจุดยุทธศาสตร์ดีๆอ่ะถ้าวางในจุดที่ไม่ดีมันก็ใช้ยากอยู่ดีนะ อ่าถัดมาฝั่ง perk กับผมกับ perk สีฟ้า Persistent อ่า perk ตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกเป็น perk ที่อาจจะเฉพาะทางนิดนึงนะ อ่าปกติเนี่ยถ้าใช้ก็คือใช้พวกโหมด hardpoint ในการแข่งอะไรพวกนี้หรือว่าโหมดจุดยึดจุดยุทธฐานที่การันตีจะเรียก score streak แต่ก็มีปัญหาในเรื่องของการโดนหักแต้มไปค่อนข้างเยอะเลยผม patch นี้อ่าก็เลยจะ buff จากการโดนหักแต้มจาก สอง เท่า ให้เหลือ หนึ่งจุดแปด เท่าครับผม ถือว่าดีขึ้นอ่าก็ดูน่าหยิบมากขึ้นในบาง map perk ถัดมากับ perk สีฟ้า Alert อ่า perk ตรวจจับศัตรูเมื่อเข้ามาในระยะเอาผมก็จะมีการ buff ขึ้นมาคือ อ่าการแจ้งเตือนจะเร็วขึ้นทุก ศูนย์จุดสอง วินาทีครับผม แต่ก่อนถ้าจะไม่ผิดก็ หนึ่ง วิมั้งคือถือว่าเยอะมากนะ แล้วก็จะยิ่งแสดงผลได้ดีมากขึ้นภายในระยะประมาณ สิบ เมตรครับผม อืม ถือว่าเอาเอาจริงๆก็ มันก็ยังมีอันอื่นที่น่าใส่มากกว่านะสำหรับตัวช่อง perk สีฟ้านะ แล้วก็ตามด้วยชิ้นสุดท้ายอ่า perk Vulture ผมเก็บกระสุนจากศพ buff recover เลือดอ่าจากตอนแรก สามสิบ เมื่อเก็บก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบ ก็อย่างที่บอกไปผมมันเป็น perk ที่ กระสุนมันก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่แถมเก็บก็ยังเสี่ยงที่ตัวเองจะตายด้วยในขณะที่วิ่งไปเก็บครับผม แต่อย่างน้อยๆอ่าถ้าเล่น public ก็คือดีครับผม ไม่ต้องเสียเวลาเดินนะก็คือเดินปุ๊บก็เติมเลือดอัตโนมัติก็ fight ต่อได้เลยผมแต่ว่าถ้าเป็นพวก rank แข่งอะไรพวกนี้ก็ยังไม่แนะนำใช้อยู่ดี และนี่คือสรุปครับผมข้อมูลทั้งหมดของการ buff แล้วก็ nerf ตัวปืนต่างภายใน Battle Pass season ที่ สี่อ่ะเพื่อนๆดูจบแล้วอ่ะคิดเห็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับการปรับสมดุลในคราวนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์อ่ะบอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนอะและสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บปิ๊บ